สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรวดีจันชาค่ะ เอ่ออาชีพเป็นพนักงานเสิร์ฟค่ะ ที่ตัดสินใจซื้อรถที่เอ่อวิชิตทวียนตการก็เพราะว่าได้ส่วนลดเยอะราคาดีค่ะรถใหม่เอ่อแอดมินเป็นกันเองนะคะ แล้วก็เอ่อรถรถนี้ดีมากเลยแอดมินก็ดีแอดมินพี่เปิ้ลนะคะ แล้วก็เอ่อถ้าใครสนใจ อยากได้รถราคาดีนะคะ ก็แนะนำที่เอ่อวิชิตทวียนตการได้เลยนะคะ